ขอขมาวันทวาย เทียนกับถูกเป็นสายขอบงมันดอกวานส่ง สาวเอ้ยนางให้ดำรงเดืออยู่อย่างสละแล้วบ่ว่าหยัง จุดประทับดังปังปัง จุดประทับดังปังปังเพียนตั้งวลาทีม ขออยู่ดีมีใจ สละไป พ้นทาง แล้ว โอ้ยเด้นางนางเอ้ยล่ะไปสายางห่วงถือว่าดวงบ่มันสิหันเกี่ยวบ่ดีเกิดชาตินี้คงสิบาสมหวังตั้งวิมานคอยหาคอยป่าลาลานางนี้อายไปมีชายคนใหม่น้ำตาไหลอาบแจ่มที่เห็นภาพเก่าหลัง ฟังดวงใจ กับใครหรือลา คงพอหน้าพอตาชื่นอุรากับลมเงินทาง ขอสละรักน้องอย่าจีรัง ยอมเป็นผู้ผิดหวังสะอื้นสั่งฝากสายลมมา ทุกสาราเจ้าผู้วาสนาสาตาสูงส่งเธอเป็นหงอยู่ป่าพี่เป็นหยาอยู่ดินขอให้สิ้นสุดชาเคยเห็นสาราเป็นมนทินเบื่อระที่เจ้าความหวังเต่าสีขันเอาบ่นายแนวว่าใช่ตันต่อยพี่มันหน่อยยศถามือข้างหน้าโอ้ยหากว่ามีจริงยาได้เจอคนร่วงที่สวงใจชายแล้ว จุดธูปสาบานหน้าศาลเพียงตา ขอสาบานไม่ว่าจะไม่หารักมาคู่ใจ ชาตินี้พ่ายแพ้แพ้อย่างสิ้นเชิงชายความหลังยังฟังจำได้ปล่อยมันไปตามสายนาที พ่อพี่น้องพ่อที่บ่เจียวพ่อพี่น้องพ่อที่บ่เจียวผู้ใดใจคนเดียวบ่มีมันจะหมายนี่จากอายไปให้ห่างไปไปศาลาในความรักบ่ห่วงเลยน้ำเจ้าบ่ห่วงเลยน้ำเจ้า